นี่ครับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับในการ แกะลูกอมนะครับจูปะจุ๊บนะครับ ก็หลายๆท่าน ก็จะเจอปัญหานี้ครับเมื่อซื้อมานะครับ ก็จะแกะยาก แกะเย็นนะครับ ก็บางท่านก็ผ่านไปนึกถึงว่าทำไมผู้ผลิต ทำให้แกะยากครับ ที่จริงแล้วแกะไม่ยากนะครับ ถ้าเรารู้เทคนิคนะครับ ก็คือนี่ครับก็เห็นนะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ทำการแกะดึงออกมาเลยนะครับ ก็ทำการ ลูดไปนะครับเดี๋ยวเขาจะขาดนะครับนี่ครับง่ายมากนะครับ ก็ แกะให้ถูกวิธีนะครับ ถึงจะออกนะครับ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับ แกะยังไงก็ไม่ออกครับ เพราะว่าพลาสติกเขาตรงนี้ก็จะมีความเหนียวมากนะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็แกะได้นะครับ ก็ค่อยๆพยายามแกะตามรหัส นะครับ นี่ครับ ขนาดแกะออกแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็ยังรู้สึกว่าจะแกะยากอยู่ครับ นี่ครับก็แค่ลอกนะครับ ให้ถูกทางนะครับ เราดูดีๆนะครับ นี่ครับก็แกะได้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็น วิธีการแกะลูกอมจูปะจุ๊บนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้มีดนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อได้หลายท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ